เอาละครับพวกกับซิมไทยกันแม่เขาไม่กับผมซีโร่ไลฟังคันใน channel วันนี้กันแล้วครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีหา seed แบบง่ายๆใน Minecraft โดยไม่ต้องไปเก็บจ่ายอะไรเลย จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย โอเคครับ ผมก็จะมาบอกว่าสอนวิธีหา seed แบบง่ายๆได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค สอนวิธีหา seed แบบง่ายๆในพุ่มหญ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมขอหาพุ่มหญ้าก่อน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแลกแลกโอ้เชิดโอ้แลกแลก โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสร้างพุ่มหญ้าเองเลยโดยมีแค่ bone meal จะไปตัดตอนที่ มี หญ้าเยอะๆนะ โอเค มา เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสมมติผมอยู่ในพุ่มหญ้าใช่ไหมเนี่ยผมพุ่งไปบนมือ เราไม่ต้องไปทุบเลี่ยราดกว่าจะหา seed เจอก็เป็นร้อยปี ผมรู้วิธีใหม่นะ นี่แหละเอาน้ำมา นี่จบเลย ได้เยอะด้วยซ้ำเดี๋ยว ไม่มีที่หยุด เออจิ๊บ โอเค เดี๋ยวดู ดูได้กี่ก้อนเอาอ๋อ มีแต่มีแต่ดอกไม้ เอาเอานี่ในก้อนเดียวสองก้อนเนี่ย มันเก็บสะดวกกว่านี้ตั้งเยอะครับเพราะเวลาใช้มือจับเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานมากใช่ไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขยายขยายที่ก่อน โอเค โอเคนะนะ ผมขยายนี่อ่ะ เอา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 วางไม่ได้เอาเอาอู้งาใส่เอา เอาอู้อะไรอ่ะเอา เอา เอามันต้องนั่งวางอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมดูเห็นไหม ไม่ต้องซีเรียส เนี่ยไม่ต้องเลยเนี่ย โยนครั้งหนึ่งก็ได้แบบ ได้ประมาณสามสามอันแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันชอบไปผิดทาง เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู พุ่มไม้หนึ่งพุ่ม ได้ทีละพุ่มไม้เลย เนี่ยมันดีกว่าตั้งเยอะนะท่านผู้ชม เนี่ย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 ดูดูเนี่ยเนี่ยโอ้สบาย เนี่ยได้เยอะด้วยเอาไปปลูกปลูกเลี้ยงข้าวได้เลย เดี๋ยวมันต้องนั่งวางนี่หว่า ไอ้ลืม ไอ้ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว ทำไมมันไม่ไปวะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยดูท่านผู้ชมดู เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเลย หาแค่นี้ก็จบแล้ว เนี่ยเนี่ยลอยไปไหนอะเนี่ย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  เนี่ยเอาก็แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ผมขอคลิปนี้ถึง สองไลค์พอ คนติดตามมีแค่สิบแปดกว่าคนเอง โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม